สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับคุยกันก่อนเกมครับ วันนี้เกม Monday Night Football ครับ Big Match เลยทีเดียวครับนิวคาสเซิลพบกับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ลงสนามกันในช่วงเวลาตีสองตรง แต่ก็เชื่อว่าเป็นแมตช์ที่ แฟนฟุตบอลไม่พลาดแน่นอนนะครับ การเจอกันของ สอง ทีมนี้นะครับ ก็มาไล่เรียงความพร้อมกันก่อนเล็กน้อยนะครับนิวคาสเซิลตอนนี้สภาพทีมก็อย่างที่รู้กันครับ ขาดแน่ๆ ก็คงจะเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับ ก็ยังคงไม่ได้อยู่ในทีมนะครับ หลังจากที่ก็มีข่าวคราวกับการย้ายทีมมาอยู่กับลิเวอร์พูลนี่แหละทำให้เขาก็ไม่ได้เล่นกับทีมเลยตั้งแต่ในช่วง pre-season มาแล้วนะครับ ตัวที่เจ็บตอนนี้เนี่ยก็มีทางด้านของอต้องเช็คฟิตอย่าง โจวิลล็อกคนเดียวนะครับ แต่ว่าก็ ไม่ได้เป็น สิบเอ็ด คนแรกไม่ได้เป็นแกนหลักของทีมในช่วงนี้แต่อย่างใดอยู่แล้วนะครับสำหรับวิลล็อกนะครับ นอกจากนั้นครับไป ดูฝั่งของลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับลิเวอร์พูลในเกมนี้ สภาพทีมแบ็คขวามีปัญหาเลยนะครับเชลมี่ฟริมปงเจ็บลงสนามไม่ได้คอนเนอร์แบรดลีย์เพิ่งจะกลับมาซ้อมนะครับในขณะที่อีกคนนึงเนี่ยในตำแหน่งแบ็คขวาที่พอเล่นได้คือโจโกเมสในการให้สัมภาษณ์ของอาร์เนอร์สล็อตมาช่วงก่อนหน้านี้ บอกว่าโจโกเมสไม่ได้ซ้อมกับทีมมา สาม วันแล้วนะครับนั่นคือน่าจะประมาณสักวันศุกร์แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเสาร์ที่จะกลับมาซ้อมได้ไหมการอัปเดตข่าวล่าสุดคือวันนั้นนะครับจากการให้สัมภาษณ์ก็ต้องรอดูว่าแบ็คขวาจะใช้ใครในขณะที่ตรงกลางข่าวดีก็คงจะเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของแรนกราเฟนแบกนะครับพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้ในเกมวันนี้ก็น่าจะเป็นจุดบวกจุดหนึ่งแล้วก็เป็นจุดที่สำคัญซะด้วยเพราะว่าลิเวอร์พูลกับกลางรับคนที่จะมา delay เกมเวลาโดนคู่แข่งสวนกลับตรงนี้มีปัญหาที่เราเห็นมาตั้งแต่เกมในช่วง คอมมูนิตี้ชิลด์แล้วนะครับก็นั่นคือสภาพทีมความพร้อมความพร้อมของทั้งสองทีม ส่วน สิบเอ็ด คนแรกครับที่คาดการจะลงเล่นของทั้งสองทีมนะครับผมไปเริ่มจากเจ้าถิ่นนิวคาสเซิลนะครับประตูก็แน่นอนแหละเป็น นิกโป๊ปอยู่แล้วนะครับแนวรับแบ็คขวาเป็นคีแลนทริปเปียครับคู่เซนเตอร์ฟาเบียนแชร์เล่นร่วมกับแดนเบิร์นแล้วก็แบ็คซ้ายโยกเอาลีฟลาเมนโตไปเล่นนะครับตรงกลางเนี่ยสามประสานกลางชุดเก่งของนิวคาสเซิลอยู่ครบเลยนะครับก็คือโตนาลี่โชลิงตันแล้วก็รวมไปถึงบูโน่กิมาไรส์สามประสานในเกมรุก ก็ แม้ว่าจะได้ตัวใหม่มานะครับเจคอบแรมซี่แต่ว่าก็น่าจะยังต้องนั่งรอโอกาสของตัวเองไปก่อนในขณะที่ แอนโทนีกอร์ดอนครับจะโดนจับไปเล่นเป็นกองหน้านะครับแล้วก็ทางขวาเป็นเอลันกาทางซ้ายก็เป็นฮาวิบาร์นส์นะครับนั่นคือ สิบเอ็ด คนแรกของนิวคาสเซิลที่คาดว่าจะลงเล่นส่วนลิเวอร์พูลครับประตูอลิซงเบเกอร์แน่ๆสามจากสี่แนวรับเดากันไม่ยากนะครับมิลอสเคอร์เคสฟานไดโกนาเต้อยู่ที่แบ็คขวานี่แหละครับว่าจะใช้ใครนะครับในตำแหน่งตรงนี้ มีหลายคนที่ เป็นแคนดิเดตที่จะเล่นได้นะครับไล่ตั้งแต่ทางด้านของโจโกเมสถ้า หายกลับมาก็พร้อมลงเล่นอยู่แล้วคอนเนอร์แบรดลีย์ผมว่าน่าจะยังไม่ทันนะครับเพราะว่าเพิ่งจะกลับมาซ้อมอีกคนหนึ่งที่ อาจจะถูกจับเล่นตรงนี้ได้นั่นก็คือทางด้านของ กองกลางอย่างโซบอสไลน์นะครับแต่ถ้าถามผมผมว่าจากการให้สัมภาษณ์เมื่อวันศุกร์อ่ะผมว่าวันนี้ดีไม่ดีโจโกเมสไหวแล้วก็น่าจะพร้อมลงเล่นได้นะครับ คงไม่ต้องไปถึงแบบพวกเอนโดหรือว่าไปถึงพวกโซบอสไลน์นะครับ กลางรับก็เป็นกราเฟนแบกเล่นกับแมคคาลิสเตอร์ตัวรุกก็ใช้ฟอเรียนเวียสสามประสานในเกมลุกเอกิติเกซาร่าแล้วก็รวมไปถึงนะโคดี้กักโปนะครับก็ต้องยอมรับตามตรงครับการเจอกันของคู่นี้เจอกันทีไรเนี่ยโหเล่นกันมันเล่นกันสนุกนะครับนิวคาสเซิล ถือว่าเป็นทีมที่ โดนลิเวอร์พูลยิงมาก ที่สุดทีมหนึ่งเลยทีเดียวนะครับถ้านับทีมที่เป็นคู่แข่งกันนะครับทีมที่โดน ขอไปทีมที่เรียกได้ว่าโดนลิเวอร์พูลยิงมากที่สุดเนี่ยก็คือ นิวคาสเซิลแล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์ ลิเวอร์พูลยิงนิวคาสเซิลในพรีเมียร์ลีก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ประตูนะครับแต่ลิเวอร์พูลยิงสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ประตูนั่นคือทีมที่ลิเวอร์พูลยิงเยอะสุดแต่นิวคาสเซิลก็ใกล้เคียงแหละ ในขณะที่ ฝั่งของนิวคาสเซิลเอง ฟอร์มในช่วงหลังโดยเฉพาะการเล่นที่บ้านของตัวเองนี่ยอดเยี่ยมนะครับพวกเขาชนะ หก จาก เจ็ด เกมหลังสุดที่เล่นในบ้านนะครับโดยการแพ้ในบ้านครั้งสุดท้ายนั่นนะ ก็เป็นการแพ้ในช่วงปิดฤดูกาลที่แล้วนะครับเกมนัดสุดท้าย สองพันสี่ สองพันห้า พวกเขาแพ้ต่อเอเวอร์ตันไป หนึ่งศูนย์ แต่ว่านั่นคือการแพ้เกมเดียวนะครับแต่ว่าอีกหกเกมจากเจ็ดเกมที่เหลือในการเล่นในบ้านชนะรวด ก็ถือว่าสถิติการเล่นในบ้านของนิวคาสเซิลยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับการเจอกันวันนี้ผมมองว่าเกมน่าจะสูสีครับโอเคแหละการขาดอีซักของนิวคาสเซิลพลังในเกมรุกหายไปพอสมควรอยู่แล้วแต่พอเอาแอนโทนีกอร์ดอนขึ้นมาเล่นเป็นกองหน้าสิ่งที่กอร์ดอนมี มากๆอย่างหนึ่งคือการเล่นจังหวะโต้กลับความเร็ว แล้วบอลของนิวคาสเซิลถ้ามีกอร์ดอนมี ผู้เล่นอย่างฮาวิบาร์นส์แล้วก็เอลันกา จะสวนกลับเร็วมาก อย่าลืมว่าตรงจุดเนี้ย มันคือจุดที่ลิเวอร์พูลยังหาทางแก้ไม่เจอนะครับ แม้ว่ากราเฟนแบกจะกลับมาแต่ผมมองว่าแนวรับที่เชื่องช้าอย่างฟานไดที่ก็อายุอานามมากขึ้น ก็น่าจะยังเจอปัญหาแบบนี้อยู่เหมือนกัน เกมนี้ผมมองว่าตรงกลางของทั้งสองทีมสูสีกันแน่นอนนะครับ กลางนิวคาสเซิลเป็นจุดแข็งอยู่แล้ว แล้ว ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้เหนือกว่าตรงกลางของนิวคาสเซิลสักเท่าไหร่ แนวรับ โอเคแหละนิวคาสเซิลก็ไม่ถึงกับเรียกได้ว่าแข็งโป๊กมากนัก แต่ก็ไม่แย่มีแนวรับที่ก็ใช้ได้พอสมควร ดังนั้นถ้ามาเทียบกันเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่เกมรุกแหละที่ชื่อชั้นลิเวอร์พูลดูดีกว่า แต่อย่างที่บอกวิธีการเนี่ย ถ้าเกมโต้กลับเกมสวนกลับมาเนี่ยโอ้นิวคาสเซิลจะเล่นงานเกมรับของลิเวอร์พูลชุดนี้ได้เลยทีเดียวนะครับกับกับตัวของนิวคาสเซิลที่มีอยู่ตอนนี้ดังนั้นคู่นี้ถ้าถามผม ผมมองเจ้าถิ่นครับ ผมมองว่านิวคาสเซิลสู้กับลิเวอร์พูลได้สนุก หาจังหวะโต้กลับหาจังหวะสวยๆ และเกมตรงกลางที่เอาลูกหนักเข้ามาเล่นไม่เป็นรองลิเวอร์พูลแน่ๆนั้นผมมองถึงขั้นว่า นิวคาสเซิลมีทีเด็ดพอเลยครับ ที่จะเป็นฝ่ายเอาชนะลิเวอร์พูลได้นะครับ นั่นก็คือคุยกันก่อนเกมนะครับนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลขอบคุณกันด้วยกับเครื่องดื่มเกลือแร่นิวทาวเวอร์ขอบคุณกันกับ Be Quiet Ducky แล้วก็รวมไปถึงดิฟ ซี บี ดี นะครับ ใครที่อยากจะช่วยทำให้การนอนหลับของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็สแกนที่หน้าจอเลยครับ มี คิว อาร์ Code แล้วก็เป็น C อ่าเป็น ซี บี ดี สารสกัดจากกัญชงเป็นแบบแคปซูลนะครับ รับรองจะทำให้คุณระอานอนหลับได้เต็มประสิทธิภาพเลยครับ วันนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ